ผมจะโชว์ให้แม่ผมดูว่าผมโหดขนาดไหน รู้สึกกลัวจังเลยอ่ะ เขาของฉันจะขวิดเธอนะถ้าเธอสู้ฉันอ่ะ ไม่กลัวครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์ครั้งนะคะ วันนี้กับเมย์ในเกม Jurassic World งั้นเราไปต่อจาก part ที่แล้วกันเลยค่ะ เมย์ก็ห่างหายไปนานเลยนะคะกับเกมนี้ เมย์ก็ไปซุ่มผลิตตัวไดโนเสาร์ให้เยอะขึ้นนะคะ และเมย์คิดว่าน้องๆอยากดูพี่เล่นเกมนี้ไม่ไหวแล้ว หลังจากที่พี่เนี่ยได้อ่านคอมเมนต์กันนะคะว่าเมื่อไหร่จะทำ Jurassic World อ่าพี่ก็ทำตามคำเรียกร้องของน้องๆแล้วนะคะ และเมย์ก็ไม่ได้แค่มาเล่นเปล่าๆนะคะ วันนี้เมย์ก็มาสอนวิธีผสมข้ามสายพันธุ์ตัวใหม่นะคะ เมย์จะผสมตัวธาตุน้ำบ้างนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยได้ผสมตัวธาตุกินพืชธาตุกินเนื้อ และก็ธาตุนกไปแล้วนะคะ มาครั้งนี้ก็เป็นตัวธาตุน้ำกันบ้างนะคะ น้องๆอยากรู้กันแล้วสิว่าพี่เนี่ยจะผสมตัวอะไรงั้นก็รอดูไปก่อนนะคะ ตอนนี้เมย์ขอเก็บเงินก่อนนะคะ เพราะว่าการผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ยจะต้องใช้เงินนะคะ ซื้ออาหารเยอะมาก และต้องเอาไปสู้ให้ดูอีกนะคะ ขอเก็บเงินก่อนละกันอ่ะเก็บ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 นี่ อ่าก็เก็บเงินนะคะ อันนี้เมย์ก็ขยายพื้นที่ได้แบบว่า เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรายวันนะคะ นี่ของขวัญรายวันของเราเลย แล้วก็จะมี quest ให้เราทำด้วยนะคะ ก็จะได้เงินนะคะ อันนี้ อันนี้เมย์ยังทำไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องผลิตเพิ่มนะคะ เลเวลสี่สิบให้ครบ ยี่สิบ ตัวเมย์ยังไม่ผ่านเลยนะคะ อันนี้เมย์ก็ผ่านแล้วนะ นี่ อันนี้นะคะก็ให้เรานะคะ เอาตกแต่งนะคะ มาวางไว้ให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็ผ่านไปแล้ว นี่ เก็บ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  อ่า ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะว่าพี่จะผสมตัวอะไรนะคะ อ่า มาครั้งนี้นะคะ ก็จะมีอีเวนต์ทั้งหมด สาม อีเวนต์ด้วยกันนะคะ นี่ ก็มี สาม อีเวนต์ด้วยกัน แต่พี่จะเลือกแค่อีเวนต์เดียวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปสู้นะคะ ก็คืออาจจะเอาตัวใหม่ที่พี่ผสมเนี่ย เอาไปสู้ อ่า เดี๋ยวขออันนี้เก็บ เก็บ เก็บ นี่ อันนี้ก็จะเพิ่มเลเวลนะคะ อ่า งั้นเดี๋ยวไปดูเมย์ผสมไดโนเสาร์ข้ามสายพันธุ์กันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับห้องวิจัยของเรา อ่า อันนี้นะคะ เมย์ก็จะผสมตัวนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าคูราโซรัสนะคะ นี่ทักทายน้องๆหน่อยลูก
เฮ้ยอย่ามายุ่งได้ไหมอ่ะ อยากอยู่คนเดียว
หน้าตาออกจะน่ารักทำไมหนูจะต้องขู่ด้วยลูก
โอ้ย รู้สึกหงุดหงิดนี่นา ไม่รู้ว่าผมจะไปผสมกับตัวอะไรก็ไม่รู้แน่
แล้วผมจะหล่อเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะมีอีกตัวนึงนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวคูราซอรัสเนี่ยจะต้องไปผสมกับไดโนเสาร์ธาตุน้ำเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็มีชื่อว่าซาโคซูคัสนะคะ อ่า เราก็มาผสมกับ
จระเข้พันปากเหม็นของเมนะคะ นี่นอนหงายเก๋งเลยฮะทำไมต้องว่าผมปากเหม็นด้วย ผมไม่ได้ปากเหม็นซะหน่อย
อันนี้นะคะ ก็ยังไม่ครบเลเวลสี่สิบนะคะ เมย์จะต้องทำให้ถึงเลเวลสี่สิบนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็นี่เลย ก็ซื้อตัวนะคะ โอเค เมย์ก็รอเวลานะคะ ก็ที่จะให้เจ้าตัวซาโคซูคัสนะคะ เลเวลสี่สิบให้ได้ก่อนนะคะ
อร่อยจังเลย ผมกำลังจะเป็นตัวโหด และผมจะนี่ใช้ความสามารถของผมเนี่ยพิชิตศัตรูได้ครับ อ๋อ แล้วผมจะไปผสมกับตัวอะไรเอ่ย อ่า ขอตายแป๊บก่อนนะคะ ขอตายแป๊บก่อน รู้สึกง่วงกินอิ่มแล้วก็ต้องนอน อย่าเพิ่งมากวนผมนะครับ ผมขอเวลาส่วนตัวในการกินและก็นอนของผมก่อนนะครับ
อ่า อันนี้นะคะ เมย์ก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเวลานะคะ ให้เจ้าตัว ซาโคซูคัสเนี่ย เลเวลสี่สิบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเมย์ก็เอามานี่เลย ผสมเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าเลเวลสี่สิบจะออกมาเป็นตัวแบบไหนนะคะ นี่ อันนี้นะคะ เมย์ไม่อยากรอเวลานานมากนะคะ ก็ใช้นี่นะคะ เงินนะคะ นี่เลย ซื้อเวลานะคะ นี่ผสมต่อ ก็ใช้เงินเยอะนะ อ่า อันนี้เมย์ก็ไม่ได้เล่นนานก็สะสมเอาไว้นะคะ <laughs> เยอะเพื่อที่จะเอามานี่เลย นี่ผสมข้ามสายพันธุ์ให้ให้น้องๆดูเลยนะคะ โอ้โห นี่ก็รอเวลา แล้วก็ใช้เงินนะคะ เยอะมากเห็นไหมคะ อ่า ในที่สุดก็เลเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้าตัวนี้ไปทานอาหารนะคะ แล้วก็ จะเพิ่มเลเวลให้กับเจ้าตัวนี้กัน โอ้โห หกดาวเลย ดูสิ หัวตั้งเลยนะคะ อย่างเท่นะคะ ดูสิ ตั้งหกดาวแน่ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มเลเวลให้กับเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า
โอ้โห ดูสิเท่มากเลย ในที่สุดผมก็เท่แล้วครับ อ่า ขอรู้สึกขี้เกียจด้วย แล้วก็ขอตายแพ้ โอ้รู้สึกคันหลัง หรือว่าเราเนี่ยหนามเต็มตัวจนแบบว่าทำให้รู้สึกมีขี้กากขี้เกลื่อนหรือเปล่าเนี่ย เออ แต่รู้สึกว่าตัวเองเท่นะ ส่องไปส่องมาในบ่อน้ำเห็นตัวความเท่ของตัวเอง โอ้โห หล่อมากๆเลย แน่ว่าไหมครับ อ่า
รู้สึกว่าลูกของเมย์นี่นะชื่นชมกับผลงานที่หน้าตาของตัวเองนะคะ เกิดมารอนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็เพิ่มความสามารถให้กับเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า นี่ก็คือให้ทานอาหารนะคะ
งามงามอร่อยจังเลย รู้สึกมีแสงออร่า อืมอร่อย อืมอร่อยจังเลย แม่ครับ มีไม้แปรงฟันให้ผมไหมครับ รู้สึกว่าปลาจะติดฟันผม อ่า ไม่มีลูก อ่า ไอ้เท่ไม่แปรงฟันนะลูกนะ ไม่น่าล่ะผมถึงปากเหม็นก็เพราะแม่นี่เอง
อ่า อันนี้นะคะเมย์ก็เก็บอาหารนะคะ รู้สึกว่าอาหารนี้ต้องใช้เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเมย์ขอซื้ออาหารเลยละกันเนาะ เพราะว่า รู้สึกว่าจะต้องให้ลูกของเมย์เนี่ยนะคะ เลเวล สี่สิบ ถึงจะเอาไปผสมกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ก็ซื้ออาหารเลยละกันเนาะ อันนี้ก็เลเวล สามสิบแปด แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ซื้ออาหารเลย นี่ก็ให้กินอาหารของเมย์ นี่กินเข้าไปลูก
โอ้ยอร่อยจังเลยครับ
อ่า ในที่สุดก็เลเวล สี่สิบ แล้วนะคะ นี่ โอ้โห ลูกของเมย์ก็หด ถึงขั้นแบบว่า นะ ดูหน้าตาสิคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็เอาไปผสมข้ามสายพันธุ์กันเลยดีกว่า
ยาฮูไปก่อนนะครับ งั้นมารอดูผมกลายพันธุ์นะครับ
บ๊ายบาย โอ้โห ลูกของเมย์นี่ก็ก่อนไปนี่ก็โชว์กลิ่นปากก่อนนะคะ <laughs> ไม่ต้องโชว์มากลูก อ่า นี่ก็ผสมแล้วนะคะ อุ๊ย กลายเป็นตัวนี้นะคะ เมย์เคยเห็นตอนที่เมย์ไปสู้กับบอทนะคะ หรือว่าไปสู้กับคนอื่นนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็มารอเวลากันละกัน อ่า แต่ว่าเมย์ไม่ต้องรอนะคะ เมย์ใจร้อนเลย ก็ใช้เงินนะคะ นี่เลย ก็ให้เจ้าตัวนี้นะคะ เวลานะคะ ไม่ต้องมานั่งรอนะคะ อ่า ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเงินน่ะ ดูสิ แล้วก็ใช้ ดี เอ็น เอ เยอะมากเลยนะคะ จะผสมเจ้าตัวนี้ออกมาได้นะคะ ดูสิ อ่า ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ คูราซอรัสนะคะ อันนี้ ตัวนี้เป็นยังไงคะ ดูดิ สามดาวแน่ โอ้น่ะ เออ รู้สึกว่าจะหน้าตุ๊กแกไปหน่อยนะคะ หน้าเหมือนตุ๊กแกปะ พี่ว่าหน้าเหมือนตุ๊กแกนะ อ่ะ ขอเอาวางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงนี้ละกัน อ่า อันนี้เมย์ก็ได้คูราซอรัสมานะคะ โอ้โห ขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะคะ ดูสิ โอ้ ก็รู้สึกว่าจะไม่มี อ่า ข้างหลังนะคะ จะดูคล้ายๆเป็นจระเข้นะคะ ก็จะแบบว่านะ หน้าตาก็จะเหมือนตุ๊กแกหรือว่าจิ้งจกนะคะ อ่า ก็เราก็ไม่มีอาหารให้นะคะ เราก็จะต้องซื้ออีกแล้วนะคะ อาหาร เดี๋ยวเมย์จะต้องซื้ออาหารอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูซื้อได้เท่าไหร่ในคลัง โอ้โห ได้น้อยมากนะคะ อ่ะโอเค เมย์จะต้องซื้ออาหารแล้ว และอีกอย่างนะคะ เมย์อีเวนต์ก็รอเมย์ให้เจ้าตัวใหม่นี้นะคะ ไปสู้อยู่นะคะ ก็จะต้องใช้อาหารนะคะ เพื่อที่จะ up level ให้กับเจ้าตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ up level ให้กับเจ้าตัวนี้เลยดีกว่าเนาะ อ่า ซื้อเลย
อ่าสวัสดีครับผมขอกินอาหารก่อนนะครับ อร่อยจังเลย ถึงปากผมจะสั้นหน้าตาผมก็น่ารักนะครับเดี๋ยวสิ ตายังแบ๊วอยู่เลย อ่ากระดึบกระดึบ อร่อยจังเลยครับแม่ อร่อยมากๆเลย ครั้งนี้ผมจะโชว์ฝีมือให้แม่ดูนะคะว่าผมเนี่ยโหดแค่ไหน อร่อยจังงามงามงามอ่าอัพงับงับอืม
อ่า โอ้โห รู้สึกว่าต้องใช้อาหารเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ เมย์ก็ซื้ออาหารอีกแล้วนะคะ <laughs> เงินหมดตัวเลย <laughs> ผสมกับตัวนี้นะคะ หมดแล้วนะคะ เงินเมย์ อ่า แล้วเราก็มาลองสู้กันเลยดีกว่านะคะ นี่เมย์ก็เลือก ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็นี่นะคะ ตัวนี้เลย เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน เอาตัวนี้แล้วกัน เอาโอเค เมย์ก็ได้แล้วนะคะ ที่เมย์เลือก อ่า อีเวนต์นี้นะคะ เราก็ชิงการ์ดทองของ อ่า สายพันธุ์น้ำนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรนะคะ อ่า โอ้โห ทางนั้นเปลี่ยนตัวนะคะ โอ้โห ลูกของเมย์นี่ก็แบบว่าก็วนกระวายนะคะ เมย์ขอเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะคะ อ่า เมย์ก็เอานี่เลย เจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กแกพันเกียนของนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวผมจะกัดให้ไส้แตกเลย
ทางนั้นกลัวเมย์มากเลยนะคะ ก็เปลี่ยนตัวนะคะ โอ้โห ทางนั้นก็ร้ายมากเหมือนกันนะคะ ดูสิ เป็นพันธุ์พืชนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์ขอเปลี่ยนตัวเช่นกันนะคะ นี่ และก็เปลี่ยนตัวเสร็จก็ชาร์จต่อนะคะ ทางนั้นก็ไม่โจมตีนะคะ ก็ชาร์จเช่นกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใครจะเป็นคนโจมตีก่อนกัน อ่า ทางนั้นเปลี่ยนตัวนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็เปลี่ยนตัวนะคะ อันนี้เมย์ก็ชาร์จถึงเต็มแปดแล้ว ก็ขอเปลี่ยนตัวเลยละกัน อ่า จะเอาตัวไหนมาสู้ดีล่ะ
ไอ้แกจะเอาอะไรมาสู้ฉันเนี่ยจีก็สู้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก โอ้โห ทางนั้นท้านะคะ ไม่ได้หรอกนะคะ เมย์ต้องเปลี่ยนตัวนะคะ นี่ อ่า เอาตุ๊กแกพันเกียนมานะคะ นี่ อ๋อแม่ว่าผมเกรียนทำไมอ่ะ ผมออกจะน่ารัก อันนี้เมย์ก็โจมตีไป ห้า แล้วก็ชาร์จสองนะคะ ทางนั้นป้องกันหนึ่ง โอ้โห เอาไม่อยู่หรอกนะคะ นี่แน่ อ๋อ ปากดีนักใช่ไหม ตายหงายเก่งเลยลิ้นห้อยด้วย <laughs> อ๋อ เธอทำเพื่อนของฉัน เธอต้องตายเจอฉัน นี่แน่ควิดเลย เออ ตายซะแล้วเรา อ่า เดี๋ยวก็มาเจอนี่นะคะ เฮ้ย ถามน้องของฉันเหรอ นี่เลย ขอชาร์จก่อนแล้วก็โจมตีสอง โอ้ ทางนั้นป้องกันสามนะคะ โอ้โห ป้องกันเมย์อย่างแบบ ไม่คิดเลยนะคะ ไม่คิดที่จะชาร์จเลยนะคะ อ่า ทางนั้นก็เปลี่ยนตัวนะคะ พอรู้ว่าสู้เมย์ไม่ได้นะคะ ก็เปลี่ยนตัวเอา กินเนื้อมานะคะ แต่เมย์นะคะ นี่เลย แหวัดดีครับ ผมจะโชว์ให้แม่ผมดูว่าผมโหดขนาดไหน รู้สึกกลัวจังเลยอ่ะ เขาของฉันจะขวิดเธอนะ ถ้าเธอสู้ฉันอ่ะ ไม่กลัวครับ นี่เลย ขอกัดให้ไส้แตกเลย นี่แน่ โอ้โห ทางนั้นป้องกันเมย์นะคะ แทนที่เมย์จะชาร์จนะคะ แต่ว่า ทางนั้นก็เปลี่ยนตัวนะคะ โอ้โห เปลี่ยนตัวใช่ไหม แล้วก็เจอเมย์อีกนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะคะ แวบหวัดดีเราเจอกันอีกแล้ว โอ้โห เราไม่อยากเจอเธอเลย อ่า อันนี้เมย์ก็โจมตีถึงหกทางนั้นป้องกันสองแล้วงามโชว์นี่เอาไม่อยู่นะคะ ตายอีกแล้วอ๋อมาเจอฉันอีกแล้ว โอ้โห สีเหมือนกันเลย เราไม่ต้องสู้กันหรอก โอ้โห ทางนั้น รู้สึกว่า โจมตีเมย์นะคะ โอ้โห ลูกเมย์หงายเก่งเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเป็นพระเอกปิดงานนี้เองครับ ขอชาร์จก่อน
ทางนั้นก็คิดว่าเมย์จะโจมตีนะคะ
โอ้โห ป้องกันเมย์ไว้นะคะ อ่า อันนี้เมย์ก็ชาร์จถึงแปดแล้วนะคะ อ่า ขอขากัดให้ไส้แตกนี่แน่งามงามงามอะโชเป็นไงล่ะครับโชว์ให้แม่ผมดู โอ้โห ในที่สุดเมย์ก็ชนะนะคะ นี่พระเอกนะของเมย์นะคะ สายพันธุ์ใหม่ของเมย์นะคะ ก็เป็นคนปิดงานอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูนะคะ ตาต่อไปแต่ โอ้โห เสียดายมากเลยนะคะ ตาที่สอง คือสายโทรศัพท์ของเมย์นะคะ หลุดนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเมย์นะคะ แบบ
ไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้เราอ่ะอัดไม่ได้นะคะ โหเสียดายมากเลยนะคะ ฉากที่สองนี่ก็คือแบบมีอินโดมินัสเล็กนะคะ ไปสู้นะคะ โหโคตรเสียดายมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ก็เลือกตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่เลย
สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้ว โอ้โห ดูไอ้หน้าตุ๊กแกหน้ากัดไส้แตกจริงๆเลย
ทางนั้นนะคะ รู้ว่าสู้เมย์ไม่ได้นะคะ ก็เปลี่ยนเจ้าตัวนกนานะคะ
โอ้ น่ากินชะมัดเลย
อันนี้เมย์ก็ต้องเปลี่ยนตัวเช่นกันนะคะ เมย์ก็จะเอาตัวกินพืชมานะคะ แล้วก็ชาร์จเอาไว้นะคะ ทางนั้นคิดว่าเมย์จะโจมตีนะคะ ก็ป้องกันเมย์เอาไว้นะ นะคะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนตัวนะคะ ทางนี้ก็เมย์ก็ชาร์จนะคะ ถึงห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอชาร์จเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ อ่า จะป้องกันเอาไว้ละกัน เพราะรู้อยู่แล้วนะคะ ทางนั้นก็จะ ป้องกันเมย์นะคะ อ่า ทางนั้นชาร์จนะคะ เอ้าเมย์เดาผิดนะคะ ทีนี้เมย์ชาร์จถึงแปดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ก็เปลี่ยนตัวละกันนี่
อ่า สวัสดีครับ
อ่า ทางนั้นก็ ถูกเมย์ จับขย้ำกัดไส้แตกอยู่แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเมย์ก็ชาร์จเอาไว้ด้วย นี่เมย์ก็โจมตีถึงสี่นะคะ โจ๊ะ
เป็นยังไงล่ะ
โอ้ ลูกของเมย์ตายแน่ๆเลยนะคะ ทางนั้นชาร์จถึงแปดแล้วนะ
แม่ครับผมลาก่อนนะครับ
โอ้โห ลูกของเมย์ถูกจิกนะคะ
อืออือลาก่อนท่านผู้ชม
อ่า
ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวผมจะจัดการให้เองแม่ครับ ดูผมนะคะ ผมจะขวิดเจ้านกนี้ให้ไส้แตกเลย อ่า เออ ให้นกนี่นะนะ ไปจัดฟันที่โรงพยาบาลคลินิกเลย ดูสิปากยื่นปากยาว
อันนี้เมย์ก็จะชาร์จเอาไว้นะคะ แล้วก็ อ่า เมย์จะเล่นแบบว่า อืม จะโจมตีสาม ทางนั้นก็รู้ เมย์ก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องป้องกันนะคะ เพราะว่า ทุกครั้งนะคะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะนับนะคะ อ่า ทางนั้นนะคะ ก็ชาร์จเอาไว้นะคะ อ่า เมย์ก็ชาร์จถึงแปดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์ก็ขอโจมตีเลยละกัน นี่ โจมตีถึง หก แล้วก็นี่ชาร์จเอาไว้สองนะคะ นี่ทางนั้นนะคะ ชาร์จเอาไว้นะคะ ไม่ป้องกันเมย์เลยนะคะ
อ่า ไปโรงพยาบาลคลินิกก่อนนะครับ ไปจัดฟัน
โอ้ ลูกเมย์ก็ตายอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ชาร์จถึงแปดแล้วนะคะ ทางนั้น อ่า ทางนั้นก็โจมตีเมย์ถึงสี่
อะเจ้าโอ้ ตายไปแล้ว
ทางนั้นก็จะเหลือสี่นะคะ นี่วิธีนับก็จะนับอย่างนี้นะคะ เพราะว่าโจมตีไปแล้วสี่นะคะ ก็จะเหลือสี่อ่า อันนี้เมย์ก็ชาร์จเอาไว้สี่นะคะ และก็ป้องกันสองทางนั้น เพราะว่าเมย์รู้อยู่แล้วว่าทางนั้นจะต้องป้องกันนะคะ เพราะว่าเหลือสี่อ่า ก็คิดว่าเมย์โจมตีนะคะ อันนี้ก็ ทางนั้นก็มัวแต่ชาร์จนะคะ นี่โอเค เพราะว่าทางนั้นไม่มีเหลือแล้ว เมย์ลืมไปว่าทางนั้นไม่มีเหลือแล้วนะคะ เพราะว่าเอามาป้องกันเมย์นี่ เมย์ก็ชาร์จถึงแปดนี่เลยท่าอันติ เท้าขย่ำกวนหน้าเป็นยังไง เจอเท้าฝ่าเท้าของฉัน โอ้โห ลูกของเมย์ก็ชนะนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเมย์จะได้ตัวอะไรนะคะ รู้สึกอย่างนี้น่าจะเป็นฉลามเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็ดูกันนะคะ อุ๊ย รู้สึกว่าจะได้เป็นการ์ดทองด้วยนั่นไง โอ้โหใช้ฉลามการ์ดทองมานะคะ โอ้โห รู้สึกว่าอีเวนต์นี้เราได้การ์ดทองเนาะ เมย์ก็มีตัวหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปผสมให้เจ้าตัวฉลามของเมย์นะคะ โหดขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาฉลามของเมย์นะคะ ไปฟักไข่นะคะ อ่า ให้ฟักเป็นตัว โอเค อุ๊ย ต้องเสียเงินสิป่ะ ตอนนี้เมย์ไม่เหลือเงินแล้ว <laughs> อ่า อันนี้เสร็จพอดีนะคะ อ่า โอเค ตัวนี้ก็เสร็จพอดีนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาตัวฉลามนะคะ ก็มาฟักเป็นตัว โอเคเลย นี่ แล้วก็รอเวลาไปนะคะ สี่วันแน่ <laughs> โอ้ ก็รออีกนานเลยนะคะ อ่า เมย์ก็มีตัวหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาผสม อ่า กันนะคะ ให้เพิ่มดาวนะคะ ก็จะได้โหดขึ้นนะคะ ฉลามของเมย์ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ ก็เมย์ก็ทำตามนะคะ คำเรียกร้องนะคะ แล้วก็พยายามผสมข้ามสายพันธุ์ให้น้องๆนะคะ ได้เห็นนะคะ ความก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็มาดูกันละกันนะคะ ว่าพี่จะผสมข้ามสายพันธุ์ตัวไหนมาอีกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ